สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานักศึกษาจากราชภัฏมาชมเครื่องปั้นดินเผาของชาวห้วยวังนอง เชิญไปชมกันเลยครับ
ลุงเปี๊ยก คือช่างทำครกดินมือหนึ่งและเป็นประธานกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาปากห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานี เขาเป็นผู้สืบทอดองค์ความรู้จากพ่อใหญ่สุวรรณ พ่อของเขา ซึ่งเป็นคนนำอาชีพนี้เข้าสู่ตำบลปทุมมา ตั้งแต่ก่อน พ.ศ. 2500 สมัยที่ชุมชนปากห้วยวังนอง ในตอนนั้นยังไม่มีอาชีพประจำชุมชน และคนท้องถิ่นส่วนใหญ่ทำไร่ทำนา
ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมดินเพื่อนำไปเผา ขั้นตอนที่ 2 ปั้นดินให้เป็นก้อน แล้วนำเข้าเตาอบ พอดินเซ็ตตัวก็จะออกมาเป็นก้อนขนาดนี้พร้อมที่จะขึ้นรูป ขั้นตอนที่ 3 นำดินที่เซ็ตตัวแล้วมาชั่งกิโลให้ได้ 4 กิโลครึ่ง แล้วตัดแบ่งครึ่งให้ได้ 2 ท่อนที่เท่ากัน ขั้นตอนที่ 4 การขึ้นรูป ขั้นตอนที่ 5 นำเครื่องปั้นดินเผาที่ปั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วไปผึ่งลมหรือตากแดดจนแห้งสนิท ชมภาพบรรยากาศในการทำเครื่องปั้นดินเผากันเลยค่ะ